ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ไม่ให้กู
Prepare to engage.
ฮีโร่ฮีโร่กินฮีโร่
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous. It is but an open wound surrounded by sharks.
มาร์คช็อต
อย่าเรียกลาดคลิปพี่ดีไอ้น้อง
I was born to rule. This is my destiny and my burden. Uh-huh.
เจ็บมาเจ็บมา เจ็บมา
เจ็บนะบอยก่อนกูตอดเรื่อยอ่ะ
Just as I expected.
ตอดมึงร้องอ่ะ
I seek heroes of the land.
มึงต้องร้องขอชีวิตกูอ่ะ ถึงกูจะหยุดอ่ะ
Join my cause.
กูเล่นอีกแล้วเหรอเนี่ย มีอะไรกับกูเล่นวะ
Oh,
โอ้เบ้าว่ะ
I command you to forget what just happened.
แม่มไปกลางดีกว่ากูไปเอาคลิปบ้างดีกว่า จนเหมือนตาแต่เดียวเหลากู
Deadly
โอ้ย
เอาตายอัน
โอ้ยยิงยิง
ตายได้เพื่อนเพื่อนลิกเตอร์มาแตก
มาเปลี่ยนมามา
Your blood has tainted Liu Yao.
เปลี่ยนมา
มาเม็ดเลยทีมงานก็
แต่รับเพลง
นัวแตกเซล
เฮ้ยไม่แตกว่ะ
รอดเฉย
I was born to rule. This is my destiny and my burden.
ว่าว่าเพนห้าคู่เดี๋ยวห้าใครวะไม่รู้ว่าลงตัวเองแบบคนมันหน้าห้าคู่เดี๋ยว
Heroes of the My victory is imminent.
อย่าปิงเถอะตานี้กูขอละ
An enemy has been defeated.
แต่คุณไม่ฟังอยากคิดนะครับ
มันมีจังหวะที่มันวิ่งนงนวงนืดๆด้วยของกูกู
ไม่อยากคิดนะครับเนี่ย
เลยเสียวๆนี่
I was born to rule.
Double kill!
This is my destiny and my burden.
An ally has been defeated.
ต้องรอดไอ้เพื่อนต้องรอดหรือว่าหรือว่าเน้นอะหรือว่าเน้นต้องรอด
Futile! Melodies go unheard. Treasures go unseen.
Slayer has been defeated.
Power. My victory is imminent.
พี่อยู่ระดับดังไหม
เทลมาท่านมากูไปกันกันกลางอะ
Fan blade! I was born to rule. This is my destiny and my burden.
นี่ชอบ อืม
Dodging is futile!
ไปต้องไปกดดันมันนิดมันได้ใจเกินไปแล้ว
Melodies go unheard.
แตก
You have defeated an enemy.
ไอ้
เจอ
ตัน <laughs> หายเลยอ่ะยืนนิ่งๆไม่น่ายืนนิ่งเลย
เนี่ย มีในป้อมโอเค
แตกได้ไงอ่ะงงงงเลยอ่ะงงเลยอ่ะกันอารามไอ้กูทีนะกู
เออเอา
แบกแบกใส่นู่นทีเดียว
เอาแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกือบตาย เสี่ยวเป็ดมานี่นั่นไง
Deadly
Ultimate.
แตก
Bone
สตันไป
Ultimate.
โอ้
ยังมีเลยยังมีอีกชิ้นยังมีอีกชิ้น
เอาไม่ตายอ่ะ
Fan blade!
ไม่ใช่ว่ะ
Uh-huh. Just as I expected.
โอ้เกือบแตกกู กลับบ้านดีกว่ากูพอละห้าวเกินไปละ
Shut down.
เป็นไงเพื่อนตานี้ไป เป็นไง
Your team has destroyed a tower.
พลังกูมาไหมตานี้
The Imperial Palace admired by all is far
พลังกูโคตรมาตานี้
ไม่
from glamorous. It is but an open wound surrounded by sharks. I was born to rule. This is my destiny and my burden.
เพนว่ะกูไป
นี่นี่นี่
กูไปลาดคลิปเด็กดีกว่าทันไหมกู
I seek heroes of the
ได้ว่ะได้กู
ไม่ตายเฮ้ย
land to join my cause. The Imperial Palace admired by
โอ้แล้วแล้ว
หายนะหายนะ
all is far from glamorous.
เข้าใกล้กูหายนะ
It is but an open wound surrounded by sharks.
คราวนี้
Deadly precision! You're not worthy.
เหี้ยควายเอ้ยนั่นงงๆสัก นี่
Fan blade!
หาย
Onslaught.
Bone shard!
โอ้น้องๆครับมีที่ผลักศัตรูเข้าป้อมครับ
<laughs> กูช่วยเพื่อนเมื่อกี้กูรักเพื่อนไง
โอเค
กูรักเพื่อนเกิน อยู่ไหนวะวีร่าไอ้เหี้ย รัก
Your team has destroyed a tower.
Melodies go unheard.
ให้พี่ได้ไหมน้องตัวเลน
Treasures go unseen. Deadly
Your team has destroyed a tower.
โอ้สี่ศูนย์สองว่ะโอ้ไม่แตกเลยอ่ะ
โอ้โหดเกินนะพี่บอกไว้ก่อนพี่พี่พูดจริงว่าพี่
โอ้
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
เกิดใหม่แล้วตอนนี้ไม่ไม่ ได้เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานพี่มาขำๆด้วยเลย
It is but an open wound surrounded by sharks.
กูน่าจะยิงเต็มที่แล้วเมื่อกี้กูน่าจะปล่อยพลังสุดชีวิตของกูเลยเมื่อกี้กูลืมไป
My victory is imminent!
พี่พี่ไม่ตายหรอกน้อง
Hold on to your hat!
น่าจะยิงมา ขอเน้นเน้นที่หน้าตัด
เจ็ดเค เปิดแมปดิโอ้โรมเปิดแมปดิโรม นี่ไง กูโดนเลย
นี่
Bloodbath.
There's no greater honor than falling by Yua.
An ally has been defeated.
เอ้ยไม่ตายเหรอ
An enemy has been defeated.
โหดเกินอ่ะไอ้น้องเอาพี่ยากอ่ะ พี่วิ่งกลางป่าเลยนี่วิ่งเหมือนโรมเลยดูดู อ๋อจ๊ะเอ๋อยู่นั่นเองเหรอ นั่นนายเหรอ
I seek heroes of the land
นั่นนายเหรอ
Join my
Dominating.
There's no greater honor than falling by Yuya.
Dragon and Slayer have evolved.
เอาสิ่งที่ชอบออก
พี่โคตรมาครับน้องๆตานี้
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
แม่งโคตรโหดอะกู โหดสัสเลยตัวของฉัน
It is but an open wound surrounded by sharks.
มีพี่เลี้ยง มีเกือบตาย
โอ้พี่วิ่งเหมือนโรมเลยเมื่อกี้น้องเห็นไหม เหมือนพี่เป็นคนโรมเองอะเมื่อกี้
Hand blade!
แตก
An enemy has been defeated.
เชี่ยมังกรมายกเอาตอนที่มันใกล้ตายอีกแล้วไอ้เหี้ยมันเป็นนี่แหละกูนี่
My victory is imminent!
ที่นี่เหนียวเนื้อแล้วว่ะ
Legendary!
หาย
An enemy has been defeated.
เอา สัก
เอ้ามีคนตายว่ะ
โอ้
Just as I
เน้นเน้นเลย
An ally has been defeated.
มีคนเสียชีวิตว่ะ
Your team has destroyed a tower.
อือหือ ไปดีกว่ากูหาเรื่องแตกเองเดี๋ยว
Dodging is futile!
Melodies go unheard. Treasures go unseen.
สักหน่อยไหมวีระสักหน่อยไหม ลิ้มลองไหมอยากลิ้มลองไหมอร่อยนะตรงนี้อร่อยเลยบอกกูบอกกูบอกไว้ก่อนคอมโบเดียวอร่อยเหาะเลย
อืม อร่อย
Fan blade!
แทงกระแทงนะกูบอกไว้ก่อน
Iron Storm!
An ally has been defeated.
แทงกระให้เลย
An enemy has been defeated.
Affection? It means nothing to me.
Enemy ultimate!
Oh,
Your team has destroyed a
โดน
I command you to
tower.
ได้ไงวะ
forget what just happened.
มันไม่ถึงจริงๆไงนอกจากคุยฟิกไปแต่กูไม่กล้าขนาดนั้นหรอก
Your tower has been destroyed.
I was born to rule. This is my destiny and my burden.
Advance on the enemy. Richter.
แม่งเดี๋ยวกูเอาไอโมเลนนี้เอาไว้แตกในชุดเดียวทีลาวกูเลยทรง
Deadly precision! You're not.
Legendary!
กันไว้กันไว้อย่าอย่ามันยิง โอ
Enemy has been defeated.
้ กูจะเอาตัวไปรับกระสุนแทนตัวเลนหน่อยไอ้สัตว์เอ้ยมันยิงจนได้ไอ้เหี้ยมันยิงลาดกูรู้แต่เด็กเหี้ยนี่
Uh-huh. Just as I expected.
An enemy has been defeated.
Iron Storm!
Double kill!
โอ้เด็กเด็กรักจริง
แม่มคอมโบกับตัวเลนโหดนี่หว่าไอ้สัตว์
Go unheard.
Your team has destroyed a tower.
Treasures go unseen.
กูยิงแป๊กๆตัวเล่นซ้ำอันติจบ
Uh.
ไอ้เหี้ยโหดนี่หว่า
Deadly precision!
Legendary! Double kill!
Deadly precision! Hand
Onslaught!
You're not worth.
โอ้โหเด็กเด็กอันตีนี้ว่ะโอ้
<laughs> กูจะพลาดไม่ได้แม้แต่สักนิดเดียวเว้ยไอ้หนุ่ม
เด็กตัวตายเกินเด็กตัวไ ม่ได้มีพี
Your team has destroyed a
เกิน
Palace admired by all
tower.
ก็เหี้ยแล
is far from glamorous.
้ วตายนี้ต้องเป็นของพี่เว้ยมึงสกัด ตัวเล่นไว้ดิ
It is but an open wound surrounded by
เอามัน พามันไปตายเลย
An enemy has been defeated.
อย่าให้มันคิวนะแกตัวเล่นมันคิวอีกนะไอ้เพื่อน
An ally has been defeated.
I seek heroes of the land to join my
Ultimate!
กูมาช่วยมึงแล้วไอ้เพื่อน
cause.
Your team has destroyed a tower.
โอ้หายหายไปเลยอ่ะ
Deadly precision!
แม่งหายจากแมปเฉย
ทำไมเผลอเผลอไปช่วยตูเรนแล้ววะ
มึงไปช่วยทำไมวะ
An enemy has been defeated.
มึงพลาดแล้วมึงไปช่วยบิดคนแล้ว
รักเพื่อนนะ
Bone shard! Uh-huh.
Shut down!
I
ช่วยตายแล้วจุดเล่นเนาะ
Dodging is futile!
Your team has destroyed a tower.
Iron Storm!
Onslaught!
มาขอคืนไอ้ทัศน์เมื่อกี้ใครใครจะทำอะไรเมื่อกี้
Shut down! Legendary!
มันมาเลยโอ้ยเฮีย
Double kill!
ไอเด็กเด็กเฮีย
Shut down!
เว้นเลยอะไรแต่กู สงสัยอยู่มันคืออะไรวะไอ้ตรงนี้
An enemy has been defeated.
เอ๊ะนั่นมันของเพนนี่หว่าถึงกับหมาบึ้มเลยกูกูมีลูกแก้วแล้วนี่กูไม่ได้กดแต่ว่า นึกไม่ทัน กูคิดไม่ทันว่าว่ากูมีลูกแก้วอยู่
อืม ตายแล้วนะ
กูกำลังครุ่นคิดอยู่ว่านี่มัน skill อะไรวะโอ้ของเพนนี่ว่า แป๊กเดียวเลยว่ากูคิดออกนึง
An ally has been defeated.
จิบหายแล้วแคปปิดเลยแคปปิดเลยหัว
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
กูไม่อยากเป็น เอ็ม วี พีทีมเปเว้ย
It is but an open wound surrounded by sharks.
มีตัดเลือดมั้ย
กูไม่ได้บอกว่าเลยเดี๋ยวกูบอกให้นะ
อืม
กูออก damage จัดเลยไม่ได้ว่าตัดเลือดกูกูออกแต่กล้องตามที่เขาเซตไว้ให้
โอ้
Uh-huh. You're not worthy.
An enemy has been defeated.
I seek heroes of the land.
ยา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  ยายายา
An enemy has been defeated.
Uh-huh. Just as I expect.
ยา ยาโอ้ไม่แตกว่ะ
ยายายา นี่กูกำลังออกของได้อยู่วะเดี๋ยวกูเอาตัดตัดเลือดใช่ไหม ออกตัดเลือดเหรอได้ครับ
ยายายา
Ultimate.
ยายาโอ้ท่านเก็บขี้ไอ้น้องเห็นไหมเมื่อกี้น้องน้องเห็นไหมน้องเก็บขี้ไอ้น้องเมื่อกี้ เด็กที่เรียกว่าเก็บ
An ally has been defeated.
ขี้
อย่าอย่าอย่าเอา
โอ้มีคนเก็บขี้เอาไว้เมื่อกี้ชัดเจนเลยน้องเดี๋ยวพี่ไปตัดเป็นไฮไลท์น้องติ๊กตอกดูเดี๋ยว
ใครวะ
โหดเกิน
เกมกากเกินเกมนี้
โหดจัดจัดอ่ะมึงดู damage กูซะก่อน ไหนใครจะสู้ damage พี่ไอ้น้อง ดู เบิ่งตาดู